อืม เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หาตัวอยู่พอดี
ใช่เหยียบมาเลยเหยียบมาเลย
อย่าบอกนะว่าแกลืมหมดแล้วอ่ะ
เพราะแกคนเดียวทำให้พวกเราโดนตำรวจไล่ตามจนเหงื่อย้อยไปหมดทั้งตัวแล้วนะเนี่ย
ทำความสะอาดสวนอยู่อย่างนั้นเหรองั้นก็เหมาะเลย
ฉันจะกวาดแกซะด้วยเลยเป็นไง
ว้าย
ประมาทก็เป็นอย่างนี้แหละ อะไรเนี่ย
อันตรายนะ
หน่อยแก
อยู่เลยโอ้โห
มันจะมากไปแล้วแก
เฮ้ยยะ
ย้อยโดนเต็มๆโอ้โห ไม่กวาด
โอ้ยลูกน้อง เดี๋ยวเสร็จแกฉันเองขวาตรงนี่ หน่อยนะหลบเก่งละเฮ้ยขวาพิฆาต เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไป
เงย เยอะ
โรงเรียนมัธยมต้นฮิโนะคุนิชั้นม หนึ่งห้องสี่เลขที่สองอูเอคิโคสเกะคำพูดที่ชอบความถูกต้อง
ฉันเห็นแล้วนะเศษต้นไม้เอามาจากมือเนี่ยตกลงเธอเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม
โรงเรียนมัธยมต้นฮิโนะคุนิชั้นม หนึ่งห้องสี่เลขที่สามสิบเอ็ดโมเรไองานอดิเรกอบรมชาวบ้าน